ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้บานสะพรั่งนะคะ ไม่ว่าจะดอกอะไรนะคะ ถ้าปลูกรวมๆกันเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ความสวยงามดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพามาชมดอกไม้ก่อนนะคะ เหมือนดอกทานตะวันเล็กๆนะคะ นี่ก็สวยค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราจะนำไปปลูกเนาะ ไปเพาะอะค่ะ ไปเพาะเนี่ยเราใช้เนี่ย ไปโรยลงดินเลยนะคะ เนี่ยเกิดเต็มเลยนะคะ เนี่ยมันเพาะพันธุ์ง่ายๆมากเลยค่ะเนี่ย คือดอกเขาแห้งแล้วนะคะ ที่บ้านแม่จิ๋มเนาะเพาะง่ายๆค่ะ เอาไปโรยๆหว่านๆนะ เกิดหมดเลยค่ะ เต็มพื้นดินเลยค่ะ ว่าแต่มีที่ให้ปลูกนะคะ นี่มองๆไปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่แม่จิ๋มแช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ และน้ำซาวข้าวเหนียวนะคะ แม่จิ๋มจะนำไปทำเป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นไม้ค่ะ น้ำซาวข้าวก็คือน้ำที่เราแช่ข้าวไว้นะคะ แล้วก็เทรวมๆกันค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ อย่าทิ้งนะคะ เทรวมๆกันแล้วก็นำไป รดพืชผักงามมากๆเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าว สอง ลิตรนะคะ คุณผู้ชมในน้ำซาวข้าวนี่ก็จะมีวิตามิน บี ค่ะ ซึ่งเป็นวิตามินที่จำเป็นและพืชผักของเราต้องการนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ผงชูรสค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวนี้จะดีดีสำหรับระบบรากของพืชผักของเราค่ะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับการไล่แมลงศัตรูพืชนะคะ นี่เขาจะมีกลิ่นนะคะ คล้ายๆกำมะถันเลยกินเป็นกลิ่นถ่านนะคะ ตัวนี้แมลงจะไม่ค่อยชอบนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะอ๋อ แม่จิ๋มบอกก่อนนะคะ มีคุณผู้ชม มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามเหมือนกันนะคะว่า ซื้อได้ที่ไหนนะคะ ตามร้านเกษตรทั่วไปค่ะ หรือว่าสั่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มีขายเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้แม่จิ๋มจะใส่ที่ฉีดพ่นไว้แล้วนะคะ ช่วงเย็นๆค่ะ นำไปฉีดพ่นนะคะ เพื่อกำจัดแมลงเนาะ แม่จิ๋มจะเอาในนี้นะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้ผงชูรสละลายค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้เจือจางนะคะนำไปรดพืชผักของเราได้เลยนะคะ ใส่บัวรดน้ำค่ะ หรือว่าจะตักรดได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปใช้กับพืชผักกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมดอกมะเขือออกเยอะมากเลยค่ะ ใช้ฮอร์โมนสูตรนี้บ่อยๆนะคะคุณผู้ชม มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่สอบถามแม่จิ๋มมานะคะ ว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ถ้าใช้ฮอร์โมน หรือไม่ปุ๋ยน้ำเนี่ยค่ะ จะได้ผลไหม เพราะว่าพอใส่ปุ๊บนะคะ ฝนตกลงมาใส่เลยนะคะ ก็จะชะล้างปุ๋ยฮอร์โมนน้ำที่เราใส่ลงไปอะค่ะ ไปตามน้ำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่หลังฝนตกค่ะ ถ้าฝนตกนะคะ เราก็มาเริ่มใส่ใหม่นะคะ เหมือนวันนี้ฝนที่บ้านแม่จิ๋มนะตกนะ ตอนนี้เขาก็เริ่มหยุดแล้วแม่จิ๋มก็เลยจะมาเริ่มใส่ฮอร์โมนนะคะ รดตรงชายพุ่มนะคะ ชายพุ่มของต้นพืชผักของเราเนี่ยค่ะ เพราะว่ารากของเขานะคะ จะแผ่ออกมาหาอาหารด้านนอกแล้วนะคะ รดเลยค่ะ รดตามชายพุ่มเนี่ยค่ะ รดทางใบนะคะ เพื่อขับไล่แมลงหนอนนะคะ ที่มากัดกินใบค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นี่ ไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ใช้บ่อยๆค่ะ ทุกๆอาทิตย์นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่จะใช้ขับไล่หนอนแมลงนะคะ ป้องกันหนอนแมลงกัดกินใบพืชผักของเรานะคะ ก็ควรใช้บ่อยๆค่ะ ทุกๆสามวันนะคะ นี่จะเป็นดาวเรืองนะคะ เป็นดาวเรืองบ้านที่แม่จิ๋มปลูกไว้นะคะ ต้นเขาจะ ดอกดกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็จะนำไปบูชาพระนะคะ ทุกวันพระเลยนะคะ ที่วัด ดอกจะดกมากๆ ออกดอกตลอดเลยค่ะ คือช่วงแรกแม่จิ๋มก็ปลูกนะคะ ตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยก็จะใส่พวกปุ๋ยคอกนะคะ ผสมลงไป ด้วยนะคะ รองก้นหลุมนะคะ แล้วก็อาทิตย์ถัดมาแม่จิ๋มก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ไปดูคลิปนะคะ ที่แม่จิ๋มทำนะเนี่ย ตอนนี้ก็ จะมาเร่งดอก เร่งโตนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ มือใหม่นะคะ ไม่ต้องหมักเลยสำหรับสูตรนี้ บำรุงได้พืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ผลใช้ได้หมดเลยค่ะ พร้อมๆนะคะ กับการดูแลป้องกันไม่ให้หนอนแมลงศัตรูพืชนะคะ มากัดกินใบของพืชผักของเราค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกลงดิน ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยหรือฮอร์โมนน้ำเนี่ยนะคะ เราควรที่จะพรวนดินก่อนหรือไม่ก็ขุดเป็นร่องนะคะ เพื่อกันไม่ให้ปุ๋ยนะคะ ไหลไปตามน้ำ แต่ถ้าเราปลูกในกระถางนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเขาก็จะยังอยู่ในกระถางเขาก็ซึมลงไป แต่ถ้าในดินเนี่ยน้ำเขาจะไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งฮอร์โมนที่เราให้ไปเนี่ยเขาจะได้ไม่เต็มที่ คุณผู้ชมก็ทำวิธีทำที่เหมือนที่แม่จิ๋มแนะนำนะคะ ก็คือขุดให้เป็นร่องๆหรือไม่ก็พรวนดินนะคะ เพื่อที่จะให้ฮอร์โมนนะคะ ซึมลงไปในดินได้มากที่สุด เพื่อพืชของเราจะได้รับอย่างเต็มที่ และได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ วัชพืชก็จะเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมก็ถอนออกด้วยนะเนี่ย ไม่งั้นจะคลุมหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำเป็นร่องแบบนี้ค่ะ พรวนดินนั่นแหละ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยมันซึมลงไป แล้วเราก็รดนะคะ นี่เห็นไหมรากดาวเรืองเขาจะอยู่ด้านบนเนาะหลังจากนั้นก็รดเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ฮอร์โมนที่เราให้ไปเป็นน้ำเขาก็จะซึมลงไปใต้ดินแทนที่จะไหลทิ้งออกหมดนะคะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ เนี่ยเราก็จะได้ดอกไม้นะคะ สวยๆแบบนี้ ดอกดกๆแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ใช้ได้บ่อยๆค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้บานสะพรั่งนะคะ ไม่ว่าจะดอกอะไรนะคะ ถ้าปลูกรวมๆกันเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ความสวยงาม เหมือนดอกทานตะวันเล็กๆนะคะ นี่ก็สวยค่ะ สีสวยมากเลยนะคะใบงามมากเลยนะคะเนี่ยแตกยอดดีมากๆเลยค่ะ ดอกดกนะคะ ดอกไม่ร่วง ทำให้ผลดกค่ะ นี่ ออกลูกแล้วค่ะเนี่ย ดกมากๆเลยค่ะ เนี่ยตามยอดนะคะ ออกเต็มเลยค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากๆเลย นอกจากทำให้โตเร็วเขียวนะคะ ออกดอกออกผลดกแล้วนะคะ สูตรนี้ก็ยังไล่แมลงนะคะ สังเกตดูใบ ไม่ค่อยมีแมลงมากัดกินเลยค่ะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้เลยค่ะ เป็นต้นเล็กที่ยังไม่ออกดอกนะคะ เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ รดเลยค่ะ รดตามชายพุ่มนะคะ หรือตั้งแต่ยอดลงไปเลยนะคะ เพื่อป้องกันแมลงค่ะ ไม่ให้มากัดกินใบของพืชต้นมะเขือต้นพืชผักของเรานะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้ดีมากๆเลยค่ะ สามารถใช้ได้บ่อยๆนะคะ พร้อมทั้งบำรุงนะคะ ให้เจริญเติบโตเร็ว เขียวงามใบใหญ่นะคะ และป้องกันแมลงศัตรูพืชต่างๆ มากัดกินใบพืชผักของเราด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ